บ้านน้ำนะบ้านน้ำตรงจะไป
ขอโทษครับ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 
ไปเล่นปืนให้ตัว
ตำรวจไปฮอให้หมอชุบ
ไอ้ซัน รถดับซัน
หมอชุบซ้ำหมอชุบซ้ำหมอชุบซ้ำเลย
ไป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 
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
กูหลัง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 ไปขึ้นหมอไป
เสียงหน่อยเว็บเสียงหน่อย
จะขึ้นไปงานละแดงจะขึ้นไปงานละแดง เล่นเบครับเล่นเบตรงยาว
รถทำงานรถ
คนถือห่อโดนยิงไป4-5 นัดนะ
หน้าผับเก่าหน้าผับเก่าตรงยาวจะไปจบครับ ไม่เลี้ยวซ้ายตรงยาวจะขึ้นไปสู่ศาล
น้อยเอลขึ้นเลยเราน้อยเอล
ขับโดนเป็น2 นัดแล้วนะ อยู่เขาอยู่ใต้ต้นไม้เขาอยู่ใต้ต้นไม้เห็นไหม คนตกแล้ว คนตก
คนกลับนะ
เขาแตกเยอะแล้วกี่คนเลย
พี่ตำรวจอ่าน
ขับข้างหางด้วยขับข้างหางบ้านนะ
เอาคนไข้ออกด้วยหมอหมอคนไข้ออกด้วยหมอ
ลงลงลง จะล้มจะล้มจะล้ม
ไม่เจอไม่เจอ
โดนอีกโดนอีก
โอ้รถเขา ลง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 คนนั่งคนนั่ง
ย้อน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 จริงอ่ะ
ยิงได้บ้านข้างล่างอ่ะเขาไข่อ่ะเขาไข่อ่ะ
ไม่ชนนะยิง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 
โดนหนึ่งแตกโดนหนึ่งแตกขับโดนหนึ่งแตก
เขา หลังเขานะเขานะ
โดนอีกโดนอีกโดนอีก
เบาเบา
โดนครับอีก
ยังมาสวย
ย้อน
พยายามบอกไว้ตำรวจพยายามบอกไว้
สวยความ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 หาผมยิงหาผมยิง
เฮ้ยโน่ใช่เนี่ยเฮ้ย
ตำรวจบอกไว้บอกไว้บอกไว้
บอกไว้บอกไว้ตำรวจยิงยิงหาผมยิงหาผมยิงโดนอีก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 โดนคนนี้ คนขับเจ็บคนขับเจ็บ
เราไม่แตกวะ เอาเราบอกไว้เอาเราบอกไว้
คนขับเจ็บคนขับตกคนขับตก
มา โดนหมดโดนหมด
เดี๋ยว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 
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันพี่ หมอหมอมาเลยหมอหมอวิ่งออกไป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 
สนใจเพื่อนหน่อย
หมอวิ่งออกไป
โล่โล่
ไปรอตามพี่เดี๋ยวเพื่อนหน่อย
ไปไปไป
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไม่ก็โฟนเอาเบนเอาเบน
เบนเบนเห็นไหมเนี่ย
ดึงศพหน่อยดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อยดึงศพไปหน่อย ดึงศพไปหน่อยดึงศพคนนี้ใต้หอเดนดึงศพไปหน่อย
ดึง
เอาขึ้นเลยไปดึงเลยเขาทิ้งศพเขาทิ้งศพแล้ว
เขาทิ้งเขาทิ้ง เอาหอในเอา
พี่ตาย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 
อะไรกดล็อกหน่อย เยอะเป็นไงบ้างขึ้นมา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 
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
โอเคไปสอนอเลย
เพื่อนหน่อยใครตื่นแล้ว
งานเพื่อนงานเพื่อนไอเล็กโรกี
ไปหอได้แล้ว
เอ้า
ไอ้หอพี่
พี่หมออุ้มมาพี่หมออุ้มมา
คนนี้เอ้าเพื่อนเรานี่หว่าเอ้ากำลังช่วยเพื่อนเราก่อนช่วยเพื่อนเราก่อน
โร่ไปพี่โร่
ไปไว้